สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สองคนหน้าหลานพากันพาพี่น้องมารอเบิงชมวิวอั่นบรรยากาศบางแสนว่าเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะไปเบิงน้ำกันค่ะ เงียบเหงา เงียบเงียบ บรรยากาศ วงเวง แต่ว่าก็ดีเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักสงบ
ก่อนโควิดนี่เสาร์อาทิตย์นี่
คักปานหยังเต
ยามจั่งซี้น่ะ รถน่ะเต็มบ่มีฮอดหม้องจอดเดะน่ะ
อืม อืม
พอโควิดมาคราวเดียวเท่านั้นล่ะ คน
เงียบ
เงียบมิดซีรี
อันนี้แถว S เอส ทู โรงแรม เอส ทู แต่ก่อนนี่ซื้อ เอส เอส เนาะ
จ้ะ เอส เอส แล้วก็สิมีคาราโอเกะอยู่นี่ เดี๋ยวนี้เป็นแค่
อืม เดี๋ยวนี้มีอันคาราโอเกะบ่
บ่มีแค่อาหารเช้า อาหารเช้าก็สิเปิดแค่เสาร์อาทิตย์
อืม
เพราะว่าวันปกติคนน้อย
โอ้พี่ได้มองกินโจ๊กกับแม่นบ่นะ
จ้ะหนูมาขายโจ๊กอยู่นี่ล่ะ
ร้านโจ๊ก
ร้านนี้เด้ที่หนูมาขายโจ๊กน่ะ
อืม พี่น้องเบิ่งไปน้ำกันเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อเบิ่งเขาห้ามเข้าเนาะก่อสร้าง หมู่นี้แล้วปูกับยาแล้วมากมากด้วยนะจิต
แต่หนูอั่นอยู่นี่หนูก็บ่เคยมาจักเที่ยเดะ
เจ้
แต่ว่าอั่นเฮ็ดแต่งาน มาเฮ็ดงานแล้วก็กลับห้องแล้วก็ส่ำเนี่ยบ่บ่เคยได้มาตลาดนัดอิหยัง
อืม บ่มีเวลาเนาะ
จ้ะตลาดนัดจั่งซี้ก็บ่ค่อยได้มาเดะ
อืมภูเขาที่เหลียวเห็นพุ่นกะ
เขาสามมุก
สามมุก โอ้สิย้อนแสงเลยค่ะเนาะอืมร้านกาแฟ มาจากประเทศเยอรมันอันใดกะปิดเบิดมาเห็นอีหยังกะสะออน
ไอ้แต่ละ ลองเซคอฟฟี่ว่าซั่น
อืม
ลองเซลองเซคาเฟ่น่ะ
เพิ่นลองสเตย์หรือ
ก็แบบแบบว่าก็สิลองสีก็สิประมาณนี้ล่ะ
โอ้
เดี๋ยวเขาตั้งอันชื่อน่ารักน่ารัก
ลองเซติ
ลองเซ
แต่ว่าวัยรุ่นจังหน่อยติร้านโจ๊กที่เฮาเพิ่งกินตอนนั้นเปิดบ่
อืมน่าจะเปิดอยู่มั้ง
นี่เด้เนี่ยเนาะ นี่ละเปิดเปิดเปิดโอ้คนหลายเที่ย
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย โอ้เต็มร้านเลย
ป๊าด กินโจ๊กบ่สนะโจ๊กร้านนั่นบ่ Six o'clock เนาะ
กินก็ได้
ซื้อ Six o'clock
มาสวยปะนี่มีให้หยังให้กินบ่
โอ้มาออกกำลังกาย
เอ้ามีแต่ดอกเราเนี่ยล่ะน่ะตะกี้เห็นตั้งแต่มันมีโควิดมันเต้นอาราบิกเด้
แต่แต่ว่าเขาเจ้าปิดเด้ตอนนั้นน่ะ
ไม่มีเต้นอาราบิกอยู่นี่เด้
เด้
แต่ว่าแต่บ่เนี่ยบ่มีโควิดเนี่ยอันตอนมีโควิดเนี่ยเขาบ่อันนี้เนาะ
อืมเขาจะขึ้นเขาบ่ซะ
ขึ้นก็ได้แม่กินข้าวก่อนก็ได้
ฮะ
แม่กินข้าวก่อนก็ได้
เตี้ยหิวบ่
หิวอยู่เด้
น่าบ่เตี้ย
น่ากินอีหยังบ่มื้อเช้าเนี่ย
น่ากินข้าวโพดมาแล้วฝักหนึ่ง
ลักกินคือว่ายามมื้อเช้าก็ลักกินข้าวเด้
ลักกินอยู่เรื่อย เบิดแอดแหลดได้ค่ะแนวอย่างแนวกินยังมีติดถ้วยติดซ้ำให้กินหมด อันนี้ ปะการังเนาะ คือว่าร้านปะการัง แต่ว่าหม่องนี้หินทรายนี่มันมีคาราโอเกะอยู่บ่หึ
มีน่ะเขาเฮ็ดแล้ว
ที่
เพิ่นเฮ็ดอันตอนตอนแรกเพิ่นปิดไปแล้วบัดนี้พอมาเฮ็ดได้ค่ะ
มาได้บ่เนี่ยเว้าถึงอ่ะ
ตอนนี้น่ะบ่ได้เพราะว่าเพิ่นทันได้บัดนี้เพิ่นทันได้ คือเพิ่นเปิดน่ะก่อนโควิดคราวหนึ่งแม่นบ่บัดนี้พอมีโควิดแล้วเพิ่นก็ปิดอีกบ่มีคนมาใช้บริการ
โอ้ โอ้ ตอนนี้ปิดแล้วเนาะ
เนี่ยแต่ร้านอาหารน่ะที่เราเห็นเห็นน่ะบ่มีฮอดหม้องสิจอดรถคนมาจากกรุงเทพอิหยังจั่งซี้ เด็กเสิร์ฟนี่รับออเดอร์บ่ทันเลยคนหลายพอมีโควิดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเงียบ
อืม เงียบ
เพราะตอนนั้นตอนนั้นยามมื้อเช้าน่ะหนูเฮ็ดร้านโจ๊กแม่นบ่ยามมื้อแลงมาหนูก็มาเฮ็ดอาหารตามสั่งเนี่ย
อืม
มาเป็นมาเสิร์ฟอยู่เนี่ย โอ
รับจ็อบ้อ่ะ
จ้าคนนี่หลายคัก
อืม
เฮ็ดมื้อหนึ่งเนี่ยสองหม้องน่ะ สองหม้องอยู่น่ะโจ๊กยามมื้อเช้าก็โจ๊กยามมื้อแลงก็อาหารตามสั่ง
พวกลิงอ่ะดื้อหลาย เดี๋ยวมื้อใดว่าเฮาสิหาซื้ออาหารไปให้ลิงทางพุ่นกินอีกเนาะนางเนาะ
จ้ะ
ลิงอยู่นี่บ่ให้กินดอกดื้อ
อืมนี่นี่นี่
มันมันยิงมันนั่นบ่ค่อยกินของง่ายมันกินยาก
ลักฮอดโทรศัพท์คนมาเที่ยวพุ่นเด้เนี่ยลิงอยู่เนี่ย
<laughs> ปิดไว้ดีๆปิดล็อกรถไว้ดี
อัน ล็อกอันโทรศัพท์ก็ลักเอาของเพิ่น
ๆอืม
บัดนี้อันหนึ่งฉกทองในกระเป๋าเขาดิ
อืม
อิหยังก็ลิงอิหยังคือที่ว่าบ่มีทองเอาในกระเป๋าแต่ว่าเอาไปอีหลีเด้นะแล้ว
มันก็สิยกทั้งกระเป๋านั่นแหละ
แล้วก็ได้แล้วพุ่นขึ้นไปเยาะเย้ยคนอยู่เทิงต้นไม้พุ่น
อืม เพราะอันนั้นมันหยังน่ะนอนติน่ะ
นอนเด้
โอ้นอน
อันน่ะหนูขี่มอไซค์มาหนูเอาหมวกกันน็อกวางไว้อั่นหน้ากระแตงเนาะกลับมาน่ะขาดเบิดเด้
เออ เหมือนหลายอ่ะ
มันสิอั่นซอกเบิ่งสิอิหยังมันก็
อืม
เนียนขาด
พาพี่น้องขี่รถเลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง วิวทิวทัศน์ไปนำกัน
คนก็สิมักมาเช็กอินอยู่หม้องนี้แลนด์มาร์คบางแสนน่ะนะ
อืม อืม
ก็สิถ่ายรูปถ่ายหยัง
สามมุก สามมุกสามมุก ให้พี่น้องเขาเห็นน้ำทะเลบ่นาง ทะเลกับงามค่ะ พี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อ ลิงสิญาติเด้อนาง
ญาติดอกมันทันได้ลงมาสวยๆ
เห็นคักบ่
เห็น
ฟ้านี่แก่งนี่อย่างมีแก่งบิ๊กไบค์ติ
เดี๋ยวเบิ่งพุ่นเดะ เฮ็ดหยังเนาะ โอ้ผู้บ่าวบ๊ายบายมือใส่น่ะ แล่นขึ้นมาเกาะโอ้มีเพิ่นอั่นเอาบักแตงโมมาให้พร้อม สวยๆพู้นล่ะค่อยสิหลายเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็เลยบ่ค่อยลงมามั้ง
พี่น้องคะ เลาะพอแล้วมาซดน้ำต้มเป็ดนำกัน ต้มเป็ดฮ้อนๆแล้วก็ลาบเป็ดเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวกองน้อยเบิ่งเขาเจ้ามีอั่นเครื่องเคียงให้ผักมาเป็นสวนค่ะ
ผักมาเป็นสวน
มามา
อืม
แบตหมด
แบตเบิดก็ซั่นก็เอาออกจากทาง
มันเห็นคักบ่
เห็น
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินต้มเป็ดแซ่บๆสดร้อนๆนำกัน ไล่หวัดไล่ไอ เออฮ้อน
อืม กินก่อนเด้อ
ซิมเลย
อืมแซ่บอยู่เดะน่ะ
แซ่บ แซ่บอยู่ค่ะแซ่บแซ่บพระเจ้าเขียนมา แม่ตุ่นลาบเป็ดชัยภูมิโอ้ยประมาณ <laughs> ผู้เขียว
อืมพูดเขียว
ใจมันไปชัยภูมิ
ใจอยู่บ้านแล้ว
อืมใจมันอยู่บ้านแล้วค่ะ อืมแซ่บข้าวเหนียวกองหน่อย อันนี้อย่างเนี่ยนาง
ลิ้นย่าง
อันนี้ลิ้นย่างมันนะคะ ตอบไปก่อน
ผลงาน
ลาบเป็ดแซ่บแห้งค่ะ อันนี้น้ำเบิดเกลี้ยง แซ่บแห้งค่ะ ข้าวเหนียวเบิดกระจิบนึง
มากี่คนมาสี่
มาสี่คน
ทางนั้นคือว่ามาน้ำแก่แท้เลยนะผู้ขายของนะ
ทั้งห่อน ทั้งห่อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เขาบ่มีเวลา
เนี่ย มานั่งเด้อ
พี่น้องคะคลิปนี้พามากินข้าวกับลาบเป็ดต้มเป็ดพ่อไว้สำเนียงแล้วค่ะเนาะ จังพอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ